ถ้าคุณเกิดวันจันทร์ ฟังให้ดี คลิปนี้คือของคุณ พลังงานจากจักรวาลกำลังส่องมาที่คุณ และบอกชัดเจนว่าจุดแข็งของคุณคือปัญญาและความเข้าใจ คุณมีพลังของการคิด วิเคราะห์ และหาคำตอบในเรื่องที่คนอื่นมองว่าเป็นปัญหาใหญ่เสมอ ในด้านการงาน ช่วงนี้เหมือนจักรวาลกำลังเปิดประตูให้คุณ มีโอกาสใหม่ๆรออยู่ บางอย่างที่คุณพยายามมานานกำลังจะเห็นผลจริง อย่ากลัวที่จะก้าวออกไป เพราะพลังงานนี้บอกว่า ทุกการเคลื่อนไหวของคุณจะนำมาซึ่งความสำเร็จด้านการเงิน เริ่มมีสัญญาณของความมั่นคง สิ่งที่คุณลงทุนลงแรง ไม่ว่าจะเป็นเวลาหรือทรัพยากรกำลังค่อยๆ ตอบแทนคุณกลับมา และในเรื่องความรักจักรวาลกำลังบอกว่า มีใครบางคนกำลังคิดถึงคุณ เขามองคุณด้วยความจริงใจ และอยากเข้ามาใกล้กว่าเดิม บางทีนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งสวยงามในหัวใจของคุณ ถ้าคุณรู้สึกพลังงานนี้ตรงกับชีวิต อย่าลืมกดไลค์เพื่อรับพลังงานดีๆ ต่อไป คอมเมนต์วันเกิดของคุณไว้ แล้วกดติดตามเพื่อให้จักรวาลส่งคำทำนายถึงคุณอย่างต่อเนื่อง